อิติปิโสภคกขวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรคกวิถุอโนตารปุริสธรรมะสารติสัทธาเทวมนุสสานางพุทโธภควาติสวาขาโตภักขวตาธโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันญิกโกปัจจตังเวทิตโพวิญยูหิติสุปฏิปันโนภักขวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภักวโต สาวกสังโฆยายาปฏิป,ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตปุริสปกคลาเอสะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนเอโยปาหนาาุนเอโยทักขิเนโยอัญชลีการณิโยอ,อนุตระังปุญญัเกเขตังโลกาสัอาทิจินดามนิปิยังมันตังยะสัง ตาสังโกนอุปสรนติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโฟตันจำมหาราชาตวังมังโปสถุโสถสถุโนทีปังกะเรเทโวส,สุปโปเเซธิ กินจิเทวเชเยสโกสวัสดังทัศมิงกินเนวะทัตตปิยังกันตังสริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนะภูชนะปิยังมะมะสักกตวะถ้มพุทธรัตนังโอสถทังอุตมังวรังทิตังเทวมนุสสานางพุทธเตเชนโสธีนานสันตุปัตถวาสเพทุขาบุปเมนตุเตสักกตวะถ้ำมรรตนะงโอสถทังอุตมังวรังปะลิ ิลาหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนโสตินาสันตุปัตถวาสะเพพยาวูปัสเมนตุเตสกตตวาสังคารตะนางโอสถทังอุตมังวะลังหุวในยังป้าหุเในยังสกเตเชนโสตินานสันตุปัตถวาสะเพโลคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสพระคาวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมะาละิสัตถาเทวมนุสานางพุทโธพระควาติสวาขาโตพระควตาธโมสันทิทิโคอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกวัดจัดตังเวทิตพโพวิญยูหิติสุปฏิปันโนภะขัปโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยายยปฏิปันโน ตัวสาวกัสสังโฆสามีจิปติปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆย่ทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะโพิสปุขะละเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทากิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตรังปุญญาเกตังโลกาสาอาทิจินดามณิปิยังมันตังยะสังทาสังโกนะอุปสันติสิเนหังมัตตปิตา ว่าโอระหังปะโฟตันจัมะหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังสเดเทโวสุโสะเซท,ทิกินจิทเทโวเยสักโกปะชังสทัสมิงกินเนวะทัตตปียังกันตังสาลิปุตโตะวันตุเม,มสิทธิลาพังชน,นาในวณีจินยาปียังจะทะนังสเพชนะปะภูชนะปิยังมะมะสักกตะวะพุทธรัตนังโอสถานอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานัง ตเตเชนโสธินานสันตุปัทถวาสเพทุกขาภูปสเมตุเตสักกตวธรรมรัตตานังโอสถานอุตมังวลังวลิลาภูปสัมนังธรรมเตเชนโสธินานสันตุปัทถวาสเพพยาอุปสเมตุเตสักกตวสังคารัตตานังโอสถานอุตมังวลังอาหุเในยังป้าหุเในยังสังแคเตเชนโสธินานสันตุปัทถวาสเพโลคาวุปสเมตุเต อิติปิโสภัควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโอปุริสธรรมสารีสัทธาเทวมนุสานังพุโทโธภัควาติสุปฏิปันโนภัคขวะโตสาวกสังโค สวากขาโตภะคะวตาธโม,มสันติโกอักกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญญิโกปัจจัตตังเวทัตวโววินโยหติสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุคานี่ตาปุริสปุฆลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทกักขิเนโย,ยอัญชลีการานิยนุตตลังปุญญัเกตาโลกาสะอาติจินตามนิปิยังวันตังยัสังทาสังโกนะอุปสันติสิเนหังว่ตาปิตาวะโอละหัง ปะโฟตันจมห้าลาชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกะเลนตกสุปโปเซธิกินจิเทโวเยสักโกปัดชังสัทสมิงกิเนวา,าัตตาปิยังกันตังสริปุตโตทวันพวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิปิยังจะพะนังสัพเพชนะภพ,พุชนาปิยงมามาังวะมะสักกตวะพุทธรัตนังโอสถางอุตมังวรงัง ทิตั้งเทวมนดสานังพุทธเตเชนโสติตาณสันตุปัฏฐวะสัพเพทุกขาอุปเสเมตุเตสกตตวัธมารตนาโอสถาอุตมังวรังวาริลาหุปเสมะนังธรรมเตเชนโสตินานสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาอุปเสเมตุเตสกตตวัสังคารตนางโอสถานอุตมังวรังอาหัวนยังป่าหัวนยังสกเตเชนโสตินาโหตุโส สวจีนานัสสันตุปัทวาสพเพโลคาุปัสเมนตุเตอิติปิสโสภควาอรลหังสัมมาสัมพุทโธ,ธวิชาจารณสัมพันโนสุขโตโลกวิทุอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโภพควาติ สวาขาโตภคกวัตาธโมสันเทติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวตโพวินโูวิติสุปฏิปันโนภคกวัโตสาวกส no ังโฆสุปฏิปันโนภคกวัโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภคกวัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภคกวัโตสาวกสังโฆยาติทางจารตาลิโกิสายุคาณิอัตปบริสะปุฆลาเอสภคกวัโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาคิเนยหิ ยอัญชลีการณนอนุตรังพุญญาเกตังโลกะสะอาทิจินตวาลพิยังวันตังยะสังถาสังโกนะวสันติสิเนหังมาตะปิตาโอระหังปโพตันจัมหาราชาตะวังวางโปสถุทีโนทีปังกะเลเทโวสุเปสุโปเซทิกินจิเทโวใหญ่สักโกปัชังทศมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสุริโยวะพระวันตุเม ชนาะเนยมณีจินดาปียังวะปีย ah, ังจัดทนังสัพเพชนะภพชนาปีย oh, ังบะมะสักขตวะพุทธรัตตะนังโอสถังอุตมังวรัง oh, หิตังเทวมนุษานังพุทธเตชะนะโสทินานสันตุปัททวาสะเพทุขาภ菩萨เมตุเตสักขตวะธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังวลิลาภ菩萨นังธรรมเตชะนะโสทินานสันตุปัททวาสะเพพยาภ菩萨เมตุเตสักขตวะโอสักสักขตวะสังฆะ ta tanang os na utamang walang ahu na yang pahu na yang na sa otina na sa tupatawa